สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้พิเศษนิดนึง มาที่ร้าน Bialo นะครับ เพราะว่ามีสินค้าตัวใหม่ สินค้า restock สินค้า ready to wear ที่กำลังจะสต็อกเพิ่มและ detail อีกบานเลยครับ แต่ที่แน่ๆคือวันนี้อยู่กับพี่บิ๊ก
สวัสดีครับ
วันนี้มาแนะนำผ้าเล่มผ้าใหม่จาก Thomas Mason และก็ Albini นะครับ ซึ่งพี่บิ๊กบอกว่าเป็นเล่มผ้าที่พิเศษมากๆ เนื่องจากว่าเป็น seasonal
มันเป็นเล่มล่าสุดเลยของ Fall Winter ปีนี้ แล้วก็มันจะมีตัวแปลกๆ ตัวพิเศษพิเศษด้วยที่แบบน่าจะเห็นในซีซั่นเนี่ย แล้วก็แบบคอลเลคชันพิเศษด้วย
ซึ่งตะกี้ลองจับดูแล้วมันเป็นผ้าผสมแบบผ้า cotton ผสมวูแต่มันเป็นวูที่ fine มากน่าจะเป็นแคชเมียร์
ใช่
อยู่ใน Thomas Mason เล่มนี้ครับมาดู
โอเค ในเล่ม Seasonal ครั้งเนี้ยฮะ ใน Fall Winter 2023 นี้ที่เป็นตัวพิเศษแล้วเริ่มจากที่หน้านี้
ลายสวย
ก็คือหน้านี้ตัวที่พิเศษสุดเลย ผมก็คงจะแนะนำว่าเป็นตัวสีเขียว stripe สีเขียวนี่ ซึ่งตัวนี้มันเป็นคอลเลกชันที่เขาทำร่วมกันให้กับ Bud Shirtmaker เป็น shirtmaker ที่ Savile Row ที่ลอนดอนหนึ่งในตำนานที่ยังมีลมหายใจ ซึ่งตัว inspire มาจากตัวมะกอกในมาตินี่ซึ่งเป็นเครื่องดื่มโปรดของนักชิมคนหนึ่ง ซึ่งในคอลเลกชันนี้เขาก็ทำมาเป็นแบบ dress gown แบบ sleepwear อะไรของเขาออกสื่อไปหมดเรียบร้อยแล้ว ทางโทมัสทำ exclusive ให้ตัว Bud เป็นลาย stripe ใหญ่ แล้วเขาก็เอาลายเดียวกันเป็น stripe เล็กใส่เข้ามาใน seasonal เล่มนี้ ซึ่งก็คือตัวนี้นี่แหละ ซึ่งผมก็โดนเองไปแล้ว
หมดแล้วหมดเลยเพราะเป็น seasonal
เป็น seasonal หมดแล้ว สต็อกน้อยด้วย
ซึ่งในเล่มนี้เหมือนได้ข่าวว่ามีแบบ120ด้วยก็คือตัวนี้
ตัวนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นทอแนวตั้งอะฮะจะเป็นซูเปอร์120แต่ว่าเดี๋ยวถัดไปอ่ะจะมี120ทั้งแนวตั้งแนวนอนด้วยก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาไม่ได้แรงราคาดีมากทางที่ได้เป็นซูเปอร์120นะแต่ราคาดี ซึ่งครั้งนี้มาแปะ
ถามคำว่าซูเปอร์กับพี่บิ๊กนิดนึงคำว่าซูเปอร์เนี่ยมันนับที่เท่าไหร่ถึงเรียกว่าเป็น super fine cotton
ปกติก็สตาร์ทที่100นะ
ก็คือ100 up ขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่แต่โดยส่วนตัวผมถ้าเป็นเชิ้ตอะเลขซูเปอร์มันค่อนข้างสูงแล้วก็ถี่กว่าผ้าสูทส่วนตัวผมถ้าเป็น100ผมจะส่วนตัวใจผมจะบอกว่า standard ถ้าเป็น120ผมจะบอกว่าขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้ว
มัน fine ขึ้น
ประมาณนั้นส่วนตัว100ผมจะไม่นับผมจะนับ1ที่120
เพราะว่าคุณมีของที่แบบ super fine สุดๆตั้งอยู่ที่ร้านอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันเลยดูปกติไปมั้ง
<laughs>
อันนี้เป็นประเภทเดียวกันแต่ว่าเป็นลาย stripe ใหญ่ อันนี้เป็น Journey Journey จะเป็นผ้า Innovation ครับ จะใส่แบบพวก wrinkle less wrinkle resistant ยับยากรีดง่าย easy iron ต่างๆ
อืม
ซึ่งครั้งนี้ใน seasonal อ่ะเขามาลายใหม่ ลายพวกนี้จะหาไม่ได้ใน bunch ปกติ ครั้งนี้เข้ามาใช้คำว่า wrinkle resistant ซึ่งปกติจะใช้คำว่า
ครับ
wrinkle less ผมเลยคิดว่า collection seasonal อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ยับยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
สีสวยนะครับแบบขาวม่วงขาวฟ้าอันนี้สวยนะเป็นลาย stripe ที่ผมว่าใส่ได้สนุกขึ้นใส่ทำงานได้ด้วย
อันนี้เป็น cotton cashmere
อันนี้คือดีมากผมไปจับผ้าอยู่คือพี่บิ๊กเขาตัดเป็น ready to wear มาแขวนอยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็นผ้าที่ fine มากๆผมรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนจะเป็น funnel นิดๆมันดูแบบนุ่มๆแต่ว่ามันละเอียดอ่ะมันรู้สึกได้เลยถึงความละเอียด
มันมี volume percentage ของแคชเมียร์ไม่ได้มาก แต่ว่าความที่ใส่แคชเมียร์มากๆมันเลยเกิด volume ขึ้น มันเลยมีความ feeling แบบนุ่มๆใช่
fluffy fluffy หน่อย พอไปจับจริงแล้วด้วยความที่มันผสมวูเข้าไปมันเลยมี wrinkle resist ก็คือ resist การยับของตัวผ้าเนาะซึ่งผมว่าอันเนี้ยน่ามาลองครับสีเขียวก็สวยนะแต่ว่าถ้าใครอยากมาลองจับ ready to wear ที่นี่ก่อนได้นะเป็นสี อมครีมตัวนี้
ใช่ แล้วก็ไม่ได้ร้อนเพราะว่า percentage cashmere มันไม่ได้สูง น่าจะอยู่ที่ 10-20 ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็จะแบบเป็นลายที่เราคิดว่าใส่ยากกันขึ้นมาในประเทศไทยแหละ แต่ว่าไอ้พวกลายที่คิดว่าใส่ยากพวกเนี้ยอ้างอิงจากปีก่อนๆคอลเลคชันก่อนๆนะ หมดตลอด ผมคิดว่าเขาน่าจะฮิตในต่างประเทศมากกว่า
<laughs>
หมดตลอดเลย อย่างเมื่อกี้ที่เปิดมาที่ลายเยอะๆ อันนั้นก็หมดไปแล้ว
เพราะว่าผมว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือคนเมืองนอกใส่เป็นผ้า plain กันเยอะ พอมี seasonal ขึ้นมาก็เลยรีบตัด
ใช่เขาเลยกล้ากว่า อันนี้เป็น cotton cashmere เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบคล้ายๆใช่
corduroy
แบบ corduroy เล็ก
ผมว่าเป็น mini corduroy ที่แบบ feeling ดีมากนะ touching ดีนะครับแล้วก็อันสุดท้ายน่าจะเป็น
ๆอ่ะ
funnel แหละ แล้วก็เป็นผ้าแบบ meringue คนที่เก่งกาจด้าน meringue จริงๆ คือคนเริ่มต้นคือ Albini นะครับ ซึ่งเขาใช้วัสดุที่มีสีสันอยู่ในเส้นด้ายหลายๆสีเข้ามาผสมรวมกัน
และเดี๋ยวเราก็จะพูดถึง Albini ในเล่มต่อไป
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน ผมมั่นใจว่า Thomas Mason เนี่ยก็ได้เทคโนโลยีของ meringue ของ Albini เนี่ยมาใช้แล้วก็พัฒนาของตัวเองนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มต่อไปที่เป็น seasonal ของ Albini นะ อันนี้เป็น Albini เป็นเล่ม seasonal อีกเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่ง Albini เนี่ยเป็นแบรนด์ผ้าจากอิตาลีที่ผมคิดว่าเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เกิดขึ้นโดยคุณเดี๋ยวผมอ่านนะโบโกมาเรโนนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในปี 1876 นะครับผม หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการทำโรงงานนะครับ ก็เลยกว้านซื้อหลายๆแบรนด์ ซึ่งนั่นแหละเป็นสาเหตุที่ Thomas Mason ได้เทคโนโลยีของแบบ meringue ไปนะครับ มาดูตัวนี้กันดีกว่าครับ
เล่ม seasonal ตัวนี้หน้าแรกเป็น Faux Flex Faux Flex ก็คือมีส่วนผสมของ elastic ซึ่งยืดได้4ทิศเลย เป็นผ้ายืดชนิดหนึ่งอะแหละ ซึ่งมันคล้ายๆ feel คล้ายๆประมาณว่า knit shirt นั่นแหละครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันคือมีส่วนผสมของ elastane เวลาใส่อะมันก็จะมีความแนบเนื้อประมาณหนึ่ง ถ้าคนใส่กับแจ็คเก็ตอะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนั้น เพราะว่าแจ็คเก็ต cover อยู่ แล้วก็เวลาขยับในแจ็คเก็ตก็จะรู้สึก comfort มาก Italian style อันนี้ความพิเศษก็คือมันเป็น cotton 100%แต่ว่ามันสามารถ natural stretch ได้ทั้งๆที่มันไม่มีส่วนผสมของ elastane ในคอลเลคชันชื่อว่าโยคะอันนี้ความพิเศษอยู่ตรงนี้คือ อันนี้คือ Tencel ปกติเราไม่ค่อยเจอ Tencel กันในวงการคลาสสิกที่แบบผ้าแบรนด์จะหยิบมาใช้แต่ว่าครั้งนี้ในที่สุดมาแล้วก็คือทาง
ใช่
Albini เขาหยิบ Tencel มาใช้
เพราะว่าเขามาดูร้านคุณไง คุณใช้ Tencel มาสักพักไง เขาเลยเอาไปพัฒนาต่อ
ยินดีฮะ ซึ่งหลักๆ
<laughs>
คอนเซปต์ของ Tencel อ่ะเขาชอบเล่นกันก็คือเรื่องรักโลก eco friendly เพราะว่ากระบวนการ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
chemical เขาอ่ะมันย้อนกลับมาใช้ได้เกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นคอนเซปต์นี้เลยชอบเล่นกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง character ของ Tencel ก็คือลื่นแล้วก็เด้งทั้งๆที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่ มันเลยทำให้แบบโอเค มันใส่สบายแหละ แต่ว่าสีสันขนาดนี้จริงๆในไทยผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับอะไรที่เป็นแบบ overshirt มากกว่า
ซึ่ง Tencel ผมคิดว่าใส่สบายมากๆนะ จริงๆมาลองดู Tencel ตัวธรรมดาก่อนของที่ร้านก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยน่าจะอีกเลเวลหนึ่ง
ใช่
ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นอิตาลีเขาจะเก่งเรื่องสีเห็นไหมมันมีความสีที่แบบ subtle ลงนิดนึง ถ้าเกิดใครรู้จักเล่มผ้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Cacciapoli อะไรเงี้ยเรื่องสีเขาจะแบบค่อนข้างเก่งนะครับ
อันนี้พิเศษเลย Collection Vintage Vintage Cotton แล้วก็มี2หน้าด้วย ให้ดูอีกหน้า
หน้านี้ผมชอบมาก หน้านี้สวยมาก
เวลาใครหาผ้า archive หรือว่า Vintage Collection ที่เป็นผ้าสูทมันจะเจออะไรโทนประมาณนี้แหละ ผมว่าเขาก็เก็บ character มาได้ดีมากๆเลยนะ
ดูแล้วเหมือนวินเทจจริงๆนะ หัวสีข้างบนเนี่ยสวยมาก
เป็นคอลเลคชันที่แบบไม่ได้เจอในเล่มทั่วไปที่ผมเลย
ๆไม่มีเลย
ไม่มีเลยน่าจะเจอครั้งแรกในครั้งนี้แหละ ย้ำว่า seasonal อาจจะหมด เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาเช็คสต็อกกันถ้าจะมา
ไอ้พวกนี้น่าจะหมดเร็วนะ ผมว่าคนอิตาลีน่าจะชื่นชอบเหมือนกัน
จริงๆวันนี้วันที่ถ่ายคลิปอยู่เล่มนี้เพิ่งมาแค่อาทิตย์เดียวนะ บางตัวหมดไปแล้ว
เอ้ย มาดูเดนิมกันต่อครับ จริงๆ Albini ก็ทำเดนิมด้วยนะ เออ นี่น่าสนใจครับ แล้วเดนิมเขาสวย
และอันนี้เป็นเดนิมที่เป็น weight ของเชิ้ตจริงๆผมชอบสีเข้มนี้มากเลย
มันน่าจะ fade สวยนะ
อันนี้ก็เดนิมแต่ว่าเป็นแบบ weight ก็จะแบบหนักขึ้นมาหน่อย
อันนี้ก็จะมีความ slubby มากกว่าเดิมครับ ก็เส้นด้ายก็อาจจะแบบปั่นมาไม่เท่ากันอะไรเงี้ย
ใช่
ก็จะได้ texture
จะมี คอนเซ็ปต์ออร์แกนิกเหมือนครั้งนี้เล่มนี้มาแบบสายรักโลก
แต่อันนี้น่าสนใจ อันนี้เป็นแจ็คการ์ด
ซึ่ง weight อ่ะมันอยู่ที่ประมาณ 220 หนักกว่าเชิ้ตมาหน่อย จริงๆแนะว่าแบบเป็นซาฟารีเป็นแบบ over jacket over shirt อะไรอย่างงี้
อันนี้เป็น Polar Recycle อันนี้ก็รักโลกจริง
ใช่ คอนเซปต์เล่มนี้เหมือนแบบเป็นแบบนั้นหมดเลย
น่าสนใจแต่เดี๋ยวหยิบอีก 2 เล่มที่ผมคิดว่าน่าสนใจอยากให้มาดูกันคือเล่มนึงเนี่ยเป็นเล่มที่ fine ที่สุดในร้าน ส่วนอีกเล่มนึงเป็นเล่มที่ผมคิดว่าหาดูได้ยากมากๆ แล้วอยากให้มาลองดูกัน เพราะว่าเดินไปร้านเสื้อหรือร้านตัดเสื้อเชิ้ตใดๆก็ตามไม่น่ามี 2 เล่มนี้ให้ดูแน่นอน มาดูวันนี้ครับ อันนี้เป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่า David and John Anderson นะครับ น่าจะเป็น 1 ใน 3 ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ใช่ไหม
Big Three Big Three
ขึ้นชื่อว่าเขาสามารถทอเส้นด้าย cotton ได้ละเอียดอันดับต้นๆของโลกที่เราคุยกันเมื่อกี้คือ fine ของเราคือนับที่ 120 ใช่ป่ะแต่ไอ้บ้าเนี่ยมันทำได้ถึงเท่าไหร่นะพี่
ใช่ 300
300 แล้วเคยเห็นว่าไปถึงได้จุดที่
มีคนบอกว่าเคยเห็นถึง 330 ถึง 350 แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ในแบรนด์นี้หรือว่าอยู่ในแบรนด์อื่นหรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกอันนี้คือ Big Three
อาจจะเป็น Alumo ก็ได้หนึ่งใน Big Three นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถือเป็นอันดับต้นๆและในประเทศอังกฤษจริงๆ
ใช่
เริ่มต้นที่สกอตแลนด์นะครับ แล้วไม่ใช่หมายความว่าใครจะเอามาได้ เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้าง exclusive มากๆ
ใช่ครับ เพราะว่าด้วยราคาด้วยความหายากด้วย
อันนี้เป็น West Indian Sea Island นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จัก Sea Island อยู่แล้วเนอะแบบพวก American Sea Island อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่หายากกว่า เขาเรียกว่า Black Seed นะครับ ปกติแล้วเราจะหาได้ที่หมู่เกาะในคาริเบียนเท่านั้น รู้สึกผมอ่านไม่ผิดคือปีหนึ่งเขาจะเก็บได้ประมาณ 100 กว่าล้านก้อน แต่ใช้จริงได้แค่ประมาณ 2 ล้าน
มันจะมีstory ข้างในให้มันเขาจะเขียน percentage บอกเลยว่าเขาเก็บได้แค่เท่าไหร่
ซึ่งแบบใช้ได้น้อยมากอะต่ำกว่า 2% จากทั้งหมดที่เขาเก็บอะคือน้อยมาก
ใช่ใช่น่าจะต่ำกว่าถ้าผมจำเลขไม่ผิด
มาดูได้ครับที่นี่มีเป็นขุมทรัพย์เลยนะ
ตรงนี้มีอยู่ 4 เล่ม แต่ว่าโดยปกติเขาจะ run เป็นคลาสสิกฟ้าขาว นอกจากเล่มฟ้าขาวที่เดี๋ยวเปิดให้ดูกับมีอีกเล่มหนึ่งคือมันจะเป็นลวดลาย stripe navy stripe blue stripe ต่างๆ ผมคิดว่าอันนั้นน่ะก็น่าสนใจไม่น่าเบื่อดี อย่างอันนี้ก็แบบลาย subtle เล็กๆ เป็น stripe อันนี้ก็เป็นแบบ herringbone
Herringbone ลาย stripe ปกตินะครับ
ใช่ แล้วก็ที่ผมชอบส่วนตัวก็คงจะเป็นแบบ stripe navy สีอย่างงี้ เข้ม navy เข้มๆ ผมชอบ
ซึ่งเป็นแบรนด์ที่อยากให้ลองมาจับมากคือตัวที่เป็น 300 เนี่ยตะกี้ผมจับแล้วแบบโอ้พระเจ้าช่วย เพราะว่ามันสุดยอดจริงๆ อย่างเล่มนี้อยู่สุดที่ 170 นะครับ โอ้โห แค่ 170 ก็ คือตัดไปกลัวขาดมากเลยจริง
โอเค อย่างนี่ตัวนี้ก็คือตัวนี้ผมใส่อยู่ก็คือตัวนี้เลย
เอาก็คือตัวที่ใส่อยู่
ผมทำตัวอย่างเป็นไซส์อื่นมาให้ด้วย แล้วก็อย่างบางเฉดสีอย่างนี้ที่ผมชอบอย่างเงี้ยผมก็จะเอามา run เป็น ready to wear เป็น Sea Island แต่ว่าเอามาเป็น ready to wear ให้มาแบบใส่แล้วก็ซื้อกลับบ้านได้
เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่ Sea Island ธรรมดานะครับ มันเป็น Indian Sea Island นะครับทุกคน
มันจะอยู่ประมาณ 12,800 ราคาปีนี้นะ ถ้าเห็นคลิปนี้ในปีอื่นก็ไม่แน่ใจแต่ว่าปีนี้อยู่ที่ 12,800 ใช่ แล้วก็จะได้ใบ certificate รับรองให้ด้วยว่าแบบเป็น Sea Island จากองค์กรที่ชื่อว่า Visika Association ซึ่งมันคือองค์กรคล้ายๆสหกรณ์ที่เขาดูแลพวกเส้นใยที่เป็น cotton Sea Island ตรงนี้อยู่ ก็จะรับรองให้ว่าแบบเป็นของแท้
ก็แนะนำให้มาลองดูกัน เอาแค่มาจับก็เป็นบุญมือแล้วเอาจริงๆ อยากให้มาลองจับอะสวยงาม คือกล่องก็พิเศษกว่าใครแล้วนะครับ
ใช่
อันนี้คือ 200 ครับจำได้เล่มนี้มีลินินที่ fine มากๆถึง 170 นะครับ คุณคิดว่าลินินมัน fine ไม่ได้ใช่ไหม ผมอยากให้คุณมาจับผืนนี้ครับไม่ใช่ผืนบนนะ มันมีอีกผืนนึงอยู่ข้างล่างซ่อนอยู่นะครับ อันนี้ 170
ซูเปอร์ 170
โห มันได้ขนาดนี้เลยว่ะ มันมากกว่าลินินไปไกลมากเลยพี่ จับแล้วรู้สึกไงบ้างพี่ตอนแรก
จับแล้วแบบ feeling ที่ลินินที่เราเคยจับอะมันไม่เหมือน มันจะไม่ใช่ลินินไปแล้วประมาณนั้น
ซึ่งในเล่มนี้ก็จะมีลินินให้เลือกสรรเยอะนะครับ มีสีสันให้เลือกเยอะมากๆนะครับ
ใช่
ฝั่ง 170 ก็จะมีลายเยอะนะครับ 130 ก็จะเป็นลาย plain ซะส่วนใหญ่ขาวฟ้านะครับ ใส่ได้เรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่า 170 เขาอาจจะแบบใส่เป็น seasonal มากกว่าเป็นปกติป่ะ
ใช่ แต่ผมว่าอย่างน้อยๆ130กับ170อ่ะก็ยังกล้าใส่กว่าโดดไป200 300นะ ผมว่าก็ยังโอเค กล้าใส่ในชีวิตจริงอยู่
อันนี้มาดูกีซ่าครับ จริงๆกีซ่าก็จะมีหลายเบอร์ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นกีซ่า 45 ซึ่งตัวเลขเนี้ยค่อนข้างละเอียด
ใช่ใช่เยอะเยอะเยอะมากๆ
ถ้าผมจำไม่ผิดละเอียดมากๆเพราะฉะนั้นถึงได้เรียกว่าเป็น Big Three
Big Three Big Three
Big Three ของวงการนะครับ อันนี้มาถึงความละเอียดที่คิดว่าก็โหดร้ายแล้วนะ
คือเล่มเนี้ยแอบโผล่มาคือไอ้300อ่ะมันจริงๆมันจะอยู่เล่มแยกเป็น300แยกแต่ว่ามีติดมานิดหน่อยอย่างเล่มนี้อันเนี้ยเนี่ยเป็น300แล้วคูลิแนน300ก็โผล่ติดมาบ้างแต่เดี๋ยวมีเล่มแยก300อีกทีหนึ่ง
แล้วก็มี 240
240ก็คือโดดมาเยอะมาก
อย่างที่เราคุยกันอันดับแรกของไฟล์ของเราคือ 120 ของพี่บิ๊กใช่ไหม
ใช่ผมนับเอง
อันนี้คืออีกเท่าตัว
มันจะประมาณนี้เลขมันจะ120 140แล้วก็จะโดดไปประมาณแบบ170แล้วก็180แล้วก็200อะไรประมาณนี้คือไอ้นี่มา140ก็คือโดดมาหลายขั้นอยู่
ด้วยความที่มัน fine ขนาดนี้เราเลยรู้สึกว่าการตัดเสื้อแบบนี้มันตัดแบบเฉพาะช่วงเวลาพิเศษจริงๆ แบบหยิบเอามาใช้แบบพิเศษพิเศษ
จริงๆสำหรับผมผมก็คงแนะนำว่ามันไม่ใช่ everyday use หรอกผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแบบเป็นประสบการณ์ใหม่อาจจะลงทุนติดตู้ไว้วันที่ต้องใช้อาจจะต้องมีหรือว่าแบบอยากจะลองดูอะไรเงี้ย
อันนี้มี 300 นะ พอจะมาลองจับดูนะครับ แต่จริงๆมันจะมีเล่มแยก 300 ใช่ไหมครับ
เล่มแยก 300เฉพาะเลย
เฉพาะเจาะจงของ 300 เลยอ่ะ
ใช่
มาถึงเล่มที่พี่บิ๊ก save for the last ครับ นั่นก็คือเล่ม 300 ครับ อันนี้คือทั้งเล่มเป็น 300 เท่านั้น
เท่านั้นผมอยากให้คุณบิวลองจับแล้วลองอธิบายความรู้สึกหน่อยเพราะว่าส่วนตัวผมเคยถามลูกค้าหลายคนแล้วทุกคนตอบแต่ละคอมเมนต์ก็แบบไม่เหมือนกันเลย
เนี่ยมันไปมากกว่าผ้าไปแล้วอะพี่บิ๊ก คือมันแค่ผืนนี้ก็ช็อกแล้วอะอย่างที่พี่บิ๊กบอกว่าถ้าเกิดเป็นป๊อปปิ้นมันจะได้ feeling ที่ชัดเจนที่สุด
ใช่ชัดเจนกว่าไฟล์กว่าคือคอมเมนต์ของลูกค้าบางคนบอกว่าเหมือนจับสำลีเหมือนจับขนมบางคนก็บอกว่าความละเอียดมันละเอียดมากเหมือนยังกับดูจอคอมพิวเตอร์คือแต่ละคนพูดไม่เหมือนกันเลยแต่ละคน
โอ้แต่มันละเอียดจริง มันละเอียดมากๆ อยากให้มาลองจับดูครับ อันนี้เหมือนแบบจับแป้งโดพิซซ่าหรือแป้งอะไรอย่างเงี้ยเลยมันนิ่มมาก แต่อันนี้ก็จะมีสีให้เลือกน้อยหน่อยใช่ไหมครับพี่บิ๊ก
ใช่เก็บคลาสสิกครับเขาพยายามคิดค Keep ทุกอย่างคลาสสิก
อันนี้ก็จะเป็นสีขาวฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับ ลายก็จะเป็นลายทางขาวฟ้าซะเป็นหลักนะครับ มีน้ำเงินบ้างแทรกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็น่าจะตัดออกงานใช่ไหมพี่บิ๊ก
ใช่ใช่แต่ว่าด้วยความที่มันมีลาย stripe เมื่อกี้ผมคิดว่าก็ไม่ได้ออกงานแล้วแหละ เพราะว่าพอมันมีลาย stripe มันก็อาจจะแบบเป็นงานที่ formal น้อยลงมา แต่ว่าแบบมันก็เป็นเรื่องของคุณภาพแหละที่คนอยากจะลงทุนเพราะว่าจริงๆเชิ้ตมันก็อยู่กับเราแทบจะทั้งชีวิตอะเพราะว่าต่อให้ใส่แจ็คเก็ตเราก็ยังมีเชิ้ตโดนผิวแจ็คเก็ตไม่ได้โดนผิวอยู่ดี
อืม ครับผม
จะลงทุนเป็นประสบการณ์ จะลงทุนสะสม จะลงทุนแบบให้ลองสักครั้งหนึ่งหรือว่าแบบอยากจะลงทุนแบบใส่เป็นชีวิตปกติเลยก็ได้เหมือนกัน
แค่คิดว่าถ้าเกิดทุกคนได้มาลองจับดูก่อนเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ experience ค่อนข้างเยอะแล้วนะกับตัวผ้านะครับเลยอยากจะถามพี่บิ๊กอีกข้อนึงครับว่าการที่เราเลือกซื้อผ้าที่ดีที่เรามี option ให้เยอะขนาดนี้ครับพี่บิ๊กมันต้องควบคู่กับการเย็บที่ดีด้วยสิเพราะว่าถ้าผ้าดีแต่เย็บไม่ดีมันก็จะดิ้น
ใช่ครับใน process การสร้างอ่ะก็คือยิ่งผ้า fine มันยิ่ง sensitive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร้อนหรือแม้แต่การ control ผ้าระหว่างเย็บก็ตาม มันก็จะต้องใช้การ control ที่มากกว่าปกติ รวมไปถึงวัสดุที่ใช้ด้วยก็ตาม
เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดเราเลือกผ้า fine มากๆครับก็อยากให้ช่วยดูด้วยครับว่าโรงงานที่ผลิตหรือว่าคนที่ผลิตครับเขาสามารถตัดเย็บได้ดีแค่ไหนนะครับซึ่งผมจำได้ว่าคราวที่แล้วเคยมาคือพี่บิ๊กบอกว่าน่าจะเป็นโรงงานเดียวที่มีเส้นด้ายที่เล็กมากๆ
ถ้าใครมีคล้ายหรือว่าใกล้เคียงกันก็จริงๆนี่ก็ได้แต่ว่าเราก็กล้าเคลมของเราเองว่าแบบน่าจะเป็นเส้นด้ายที่เล็กที่สุดในไทยแหละหลังจากที่คุยกับคนในวงการหลายๆคนเขาก็ยังเห็นด้วยอยู่ว่าใช่ที่นี่ก็ยังอันนี้คือเส้นด้ายที่เล็กที่สุดที่เขาเคยเจอแล้วในไทย
อืม พอเป็นเล่มที่แพงมากๆครับนอกเหนือจากแค่เรื่องการตัดเย็บกับเส้นด้ายใช่ไหมพี่บิ๊กมีแอบกระซิบด้วยครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะคือถ้าเกิดซื้อเป็นเล่มของ David and John Anderson กับอีกเล่มนึงคืออะไรนะครับ Loro Piana
จะเป็นพวกอย่าง Loro Piana
ด้านหลังตรงนี้นะครับพี่บิ๊กเขาจะแถมให้อย่างหนึ่งคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น bespoke สุดๆเลยสำหรับเสื้อเชิ้ตนั่นก็คืออะไรครับพี่บิ๊ก
Floating Canvas ครับ
ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยเห็น floating canvas ในไทยไม่น่ามีใครทำ
เดี๋ยวผมเล่า story นิดนึงสั้นๆให้แล้วกัน
ได้เลยได้เลย
คือว่าอันเนี้ยสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ช่องคุณบิลผมอยากให้เฉพาะช่องคุณบิลผมจะไม่เล่าเรื่องนี้ช่องอื่นเลย Exclusive เฉพาะคนที่ดูอยู่ตอนนี้
ขอบคุณครับ
มี feedback หลายๆ คน request เข้ามาว่าแบบว่าอยากจะให้ผมทำ bespoke shirt ซึ่งผมอะทำ bespoke เอาแค่ passion เฉยๆ คือผมมาอยากทำแค่แจ็คเก็ตผมไม่ได้อยากทำเชิ้ตแต่ว่าด้วยความที่เราเอาคุณภาพเป็นที่ตั้งอยู่แล้วที่นี่ เราเลยอยากจะยกระดับคุณภาพของเชิ้ตที่เรามีปกติขึ้นไปอีก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องวัสดุที่ใช้ก็คือ floating canvas ซึ่งวัสดุตรงนี้จะนิยมใช้กันจากพวกระดับที่เป็น bespoke shirt ซึ่งถ้าขึ้นชื่อว่า bespoke อะยังไงนี่ก็คือหนึ่งในวัสดุที่ดีที่สุดที่ควรจะหยิบมาใช้ แล้วก็ของเราแน่นอนว่า import จากอังกฤษทุกอย่าง และทีเนี้ยไอการหยิบมาใช้ตรงนี้ก็คือหลักๆเลยก็คือมันหนึ่งคือมันเป็น cotton floating canvas ก็คือมันจะไม่มีการ fuse ทุกจุดที่ fuse จะกลายเป็น floating ทั้งหมด มันจะเป็นธรรมชาติทั้งตัวระบายอากาศได้ดีมากๆ แล้วก็วัสดุเนี้ยมันต้องใช้การ control แล้วก็ process การทำนาน แล้วก็ยากกว่าปกติหน่อยนึง
ซึ่งหลายๆคนเคยได้ยินอยู่แล้วแหละว่าพอเป็น interlining หรือ fuse เนี่ยถ้าเกิดเราซักน้ำไม่ดีหรือว่าเราตากแดดไม่ดีหรือว่าดูแลมันไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะเกิดการพอง
ความชื้น
อาการนี้มันจะเกิดขึ้นกับเสื้อเชิ้ตหลายๆแบบนะครับแต่ว่ามันจะไม่เกิดกับเสื้อเชิ้ตที่ถูกใส่โดย canvas
โดย floating canvas ใช่
ซึ่งมันหายากมากและอีกหนึ่งข้อที่ผมคิดว่าน่าจะเอฟเฟกต์ได้ดีที่สุดคือสำหรับผ้าที่มี texture
อือฮึ
คือถ้าเกิดเราเลือกซื้อผ้าที่มี texture แล้วเนี่ยแล้วเราไปใส่ฟิวมันเนี่ยมันเหมือนแบบเอาความร้อนไปรีดให้มันเรียบ
ใช่ถูกต้อง
อ่ะ
อย่าง seersucker เป็นต้น
เออใช่ floating canvas ก็จะช่วยเรื่องนี้ครับ คือเราจะไม่มีอาการของเนื้อผ้าที่เปลี่ยนไป เวลาเช็คเช็คง่ายๆครับ ก็คือจุดใดก็ตามที่เป็นฟิวส์แบบนี้เนอะเสื้อผ้าที่บ้านนะครับ ลองจับดูมันจะต้องขยี้มาแล้วจะต้องเป็น 2 ชั้นแหละผมว่าถ้าเกิดเป็นฟิวส์
ถ้าเป็นฟิลเป็น2ชั้น แต่ถ้าเป็น floating canvas อะมันต้องจับแล้วต้องเป็น3 layer
หายากมากนะ
มันชื่อว่า floating อะมันคือ canvas ที่มันลอยตัว มันเลยทำให้เราจับแล้วมันเป็น3 layer ซึ่งตัวที่ผมใส่อยู่วันเนี้ยที่เป็น DJA ตอนนี้อยู่ก็คืออันนี้ก็เป็น floating ทั้งหมดเลย ลองให้คุณบิวจับดูมันจะจับ
ก็คือมันจะมีชั้นทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่
ถ้าใครอยากมาลอง feeling นี้ไม่ต้องจับที่คุณบิ๊กก็ได้นะ มีตรงนี้อยู่ตัวหนึ่งพอทำมาเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับใครก็ตามที่ตัดเป็น Loro Piana หรือเป็นตัว David and John Anderson นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดคุณมาขอจากเขาถ้าเกิดตัด 2 เล่มนี้เขาทำให้นะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการตัดนานขึ้นเราต้องใช้ช่างที่เก่งมากๆนะครับสำหรับตัว floating canvas ตัวนี้
ใช่ ต้องใช้ช่างที่มีประสบการณ์ แล้วก็ตัว floating canvas เนี้ยก็จะอยาก keep ความ exclusive เนี่ยให้เฉพาะคนดูที่ดูเทปนี้อยู่ ก็คือถ้าเป็นคนปกติเข้ามา walk in แล้วไม่ได้รู้เรื่อง floating canvas เราก็จะไม่ mention ถึงเรื่อง floating canvas ให้ อย่างที่บอกว่าก็จะไม่ mention เรื่องนี้ในที่อื่นๆเช่นกัน ซึ่งเฉพาะคนที่รู้เข้ามาบอกว่าดูจากช่องคุณบิว แล้วก็แบบอยากได้ตัว floating canvas ถ้าซื้อในตัว DJA Loro Piana หรือตัวเทียบเท่าในอนาคตอาจจะมีแบรนด์อื่น ถ้ามีแบรนด์อื่นเข้ามาตัวเทียบเท่าก็ได้เช่นกัน
Floating Canvas ที่เป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะตอนแรกที่พี่บิ๊กเล่าให้ผมฟังว่าเขาจะทำเนี่ย ผมนึกว่าแบบ bespoke เท่านั้นมันต้องราคาแบบสุดไปเลย แต่นี่ไม่เพิ่มราคาด้วยนะ
ใช่ใช่เฉพาะคนที่รู้ แล้วก็เฉพาะแบรนด์ที่เลือก
โอ้ exclusive มาก ๆ ครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะ ถ้าเกิดมาตัดเสื้อเชิ้ตที่นี่ก็มาลองดูครับว่า floating canvas จริง ๆ ในชีวิตจริง ถ้าเอาไปใช้แล้วมันจะดียังไง นอกเหนือจากนี้ครับ ยังมีตัวอื่น ๆ ที่เป็นตัว restock ที่นี่ยังมี restock อีกหลายตัวเลย
ใช่
ใช่ไหมก็จะมี Albini ที่เพิ่มเข้ามาด้านหลังตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ รวมถึงกางเกง กางเกงก็จะเป็น ready to wear ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้โดยใช้ผ้า Space and Bison อ่ะเดี๋ยวตามกันไปดูครับ คือความเจ๋งของ Space and Bison เนี่ย ผมคิดว่าผ้ามันทิ้งตัว แล้วรอยยับมันเอกลักษณ์ใส่แล้วเป็นไงบ้างครับพี่
รู้สึกแปลกกว่าลินินที่เคยใส่มา คือปกติผมไม่เคยใส่ Spring Bison มาก่อน พอใส่ครั้งนี้รู้สึกว่าแบบมันอยู่ทรงมากๆ ตลอดเวลา ไปไหนก็แบบเนี้ยบตลอด แล้วก็ตัว crease อะคมตลอดเวลา นี่ผมใส่มาเป็นอาทิตย์แล้วนะที่ใส่อยู่ crease ก็ไม่หาย รอยยับก็มีแต่ถือว่าน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับตัวก่อนๆที่ผมเคยใส่ ผมเลยคิดว่าเป็นแบบ character ที่แบบต่างจากตัวที่เคยมี
ทรงของร้านที่นี่คือสวยอยู่แล้วนะ แล้วพอได้ผ้าที่ดีเข้าไปอีก มันยิ่งทำให้งานมันดูสวยขึ้นเนียบขึ้นเยอะมากๆเลย
ใช่ silhouette โดยรวมก็คืออังกฤษเลยฮะ จะเป็น double hook ตรงนี้ แล้วก็ forward pleat ก็คือเป็น house style ของที่นี่
ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆ ทุกคนมาดูได้นะ เคยเล่าไปแล้วนะครับ กับตัวกางเกงนะ โดยเฉพาะอันนี้ผมคิดว่าใช้เวลานานมากๆ double hook ที่แบบงานมือขนาดนี้นะครับ
เราลงมาเป็น ready to wear ให้สามารถ walk in เข้ามาแล้วก็ลอง fitting ได้เลย แล้วก็ถ้าโอเคก็สามารถทำขาก็จะใช้เวลาประมาณไม่กี่วัน วันสองวันเสร็จแล้วทำขาก็ส่งให้ได้เลย ก็คือจะได้เร็วมากๆ แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีสีอื่นเข้ามาอีกนอกจากสีตรงนี้
แน่นอนอยู่แล้วแหละ น่าจะต้องมีอีกสักประมาณสักสองสามสีแน่นอน คือพี่บิ๊กไม่เคยทำอะไรเป็นสีเดียวอยู่แล้วอะมาปุ๊บมายกแผง อย่างฝั่งนู้นที่เป็น Loro Piana ที่บอกว่าแบบขายดีตลอดเวลา อย่างเดนิมที่โดนเหมาไป คราวนี้คือเอากลับเข้ามาให้แบบสนุกสนานเลย เอามาเต็มๆ
ใช่ครับ ก็คือปกติเดนิมที่เป็นไฮไลท์ของ Loro Piana เนี่ย ก็คือเคยโดนเหมาหมดสต็อกไปรอบนึงแล้วแหละ แล้วก็ครั้งเนี้ยเรามีเวลาเราก็เลยทำสต็อกกลับมาเติมให้ ก็ตอนนี้ก็คือมีสต็อกกลับมาเติมแล้วหลายๆไซส์เลย สามารถเข้ามา walk in แล้วก็ลองแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้เลยเช่นกัน
รวมถึง Solbiati ด้านข้างก็คือเอามาหมดทุกสีแล้วเนี่ยตอนนี้ผมว่ามันขาดไม่กี่สีแล้วเนี่ยดูดิ
ใช่สีที่เป็นลาย stripe ลายแนวนอนต่างๆ ก็แบบเข้ามาเติมสต็อกบ้าง
อีกอันนึงครับที่เพิ่งเติมเข้ามาคือ Albini ที่อยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับ ตัวที่เป็นลายทางลาย stripe ตัวนี้ก็เป็น seasonal ของทาง Albini ที่เป็น Spring Summer ของปีนี้ 2023 เราก็หยิบมาเป็น ready to wear แน่นอนว่าไซส์อะไรสามารถสั่งตัดได้หมดเลย ก็คือเรามีสต็อกอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ว่าบางสีสต็อกก็จะน้อยมากๆ ไม่ใช่แค่ทางนี้แต่ว่าทางสต็อกทางฝั่งเอเชียหมดเกลี้ยงไปหมดแล้วเหมามาเอง ถ้าฝั่งเอเชียหมดแล้วแน่ๆ ถ้าฝั่งอิตาลีอาจจะมีเหลือบ้างบางสี สามารถมาเก็บได้ที่นี่ฮะ
ซึ่งตอนแรกพี่บิ๊กบอกว่าเอาเข้ามาแบบลองทำไม่กี่สี ตอนนี้มาครบ4สีเลย
ใช่ เพราะว่า feedback สีน้ำเงินดีมากๆ ก็คือสีนี้น่าจะฮิตที่สุด ถัดมาเหมือน feedback จะดีจะเป็นทางสีเหลืองตัวนี้ โอเค ในเมื่อทาง Albini เขามีสีสีงั้นเราก็เอามาทั้งสีสีเลย สีที่ฮิตสุดก็สต็อกน้อยสุดนั่นแหละ
งั้นถ้าเกิดผมซื้อ Loro ข้างหลังครับที่เป็นเดนิมผมจะได้ตัว floating canvas ด้วยใช่ไหมครับ
ต้อง request ว่าอยากได้ floating canvas ดูมาจากช่องคุณบิว อันเนี้ยจะได้ใช่
โอเค
เปล่าจะบอกว่าถ้าคนไม่รู้ก็ ไม่รู้ก็
เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่าถ้าผมใส่ตัวใดตัวหนึ่งในนี้ออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง อยากลองกางเกงมากเลยกางเกงน่าสนใจมากๆ ออกมาหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ว่ากัน เดี๋ยวมาลองตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นผ้าเจอร์ซี่ของ Loro Piana ครับ Loro Piana นะครับ ตัดเป็นแนวเชิ้ตครับ เป็น button down shirt นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองใส่ดูนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ลองครับคือกางเกงครับ อันนี้เป็น Spence and Bison นะครับ ก็เป็นสี Golden Brown สวยครับ งานละเอียดเหมือนเดิมครับ ลุคของ Loro Piana และ Spence and Bison ครับ ผมคิดว่าเป็นลุคที่สวยมากเลยนะ แล้วก็กางเกงครับเหมือนเดิม ผมเคยพูดไปแล้วว่า pattern เขาดีมากๆ อาจจะมีติเล็กน้อยตอนนั้นที่พูดถึงสีดำที่ว่ามันพลิ้วๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วใส่สบายสุดๆเลย สีดีครับ รวมถึงตัวเสื้อเชิ้ตด้วยครับ Loro Piana นะ อยากใส่สบายๆ ในวัน casual casual หน่อยนะครับ อันนี้เป็น option ที่ดีมากๆเลยนะ ตอนนี้สต็อกพวก ready to wear อย่างแน่นแล้วนะครับ ใครอยากมาเพื่อจะซื้อของอะไรกลับบ้านไปเนี่ย มาที่เดียวแล้วได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกง อีกสักพักผมว่าน่าจะมี accessory เพิ่ม แต่ถ้าเกิดยิ่งชอบเข้าไปใหญ่แล้วอยากได้ผ้าที่หลากหลายครับ ก็มาลองเลือกซื้อดูได้แล้วก็สั่ง MTO นะ มีผ้าให้เลือกตั้งแต่แบบ Thomas Mason Solbiati Loro Piana และอื่นๆอีกมากมายที่ผมพูดถึงไปตะกี้นี้ครับ อันเนี้ยได้ของที่คุ้มค่าและคุณได้งานตัดเย็บที่ละเอียดมากๆนะครับ จากโรงงานที่แบบใช้เส้นด้ายที่เล็กที่สุดในประเทศด้วยนะ แวะมาลองดูครับ Bialo นะ อยู่ที่ศุภาลัยโอเรียนทัล39 นะครับผมก็แวะมาลองดูกันสำหรับผมคิดว่ากางเกงเท่มากเลยว่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
จริงๆ พอไม่ได้ floating canvas และได้ Fuse Fuse ไม่ได้แย่นะ บอกเลยว่า Fuse ใช้กันทั้งโลกเป็นเรื่องปกติจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
Fuse ไม่ได้แย่
ใช่
แต่แค่ถ้าอยากไปขั้นสุดแค่นั้นเอง
อธิบายเพิ่มเติมแล้วกันว่าฟิวไม่ได้แย่เลยครับ คือจริงๆฟิวมันมีมานานแล้ว แล้วก็ยังคงใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้าหลายแบรนด์ที่ใช้ฟิวในการตัดเย็บแจ็คเก็ตด้วยแล้วโด่งดังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นฟิวไม่ใช่เรื่องแย่ แต่ถ้าอยากจะเป็นเลเวล bespoke ใช่ไหมพี่บิ๊ก
ใช่
ถ้าเลเวล bespoke ต้อง
ต้องคนที่รู้และดูช่องคุณ Bill Prapat